ว่ามือ
นั่งรอห่านห่านไม่นั่งรอเลยห่าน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 
มันเป็นน้ำมือเฮา มือนักมือเบาอยากได้รสแบบใด
เบิ่งค่ะ
จังตำกล้วยตำหยัง
ทิฟฟี่ค่ะทิฟฟี่
เออตำมะกล้วยก็คือแบบ
ตำแล้ว
ทิฟฟี่ทิฟฟี่เอ
แต่ก่อนนะเฮากินขนาดเลยตำกล้วยเห็นไหม
้ยทิฟฟี่ทิฟฟี่
เฮามัก
ได้บักเกลือคืนเนาะ
ทิฟฟี่ทิฟฟี่ เอ้ย
ตำมะกล้วยนี่อยู่ใส่ค่อยก็ซื้อกินกับตำตะไคร้นี่บ่เคยขาด
เอ้ ย
ตะไคร้นี่มากินเป็นชิ้นเป็นกระหังบ่ได้กินคักหรอกบ่ กินบ่ค่อยเป็นแบบกาบกล้วยนี่ให้แล้วเห็นพระเจ้าไปปาดออกเลยไปปาดเอาใส่ในมันมาแล้วมาตำคือกินทำไมเออเพิ่นก็กินได้
มาตำ
เซฟได้กินใส่ข้าวเลยตำ
จังได
จะกินหรือยังจะกินเลยจะวันไหน
ใส่มะขามเปียก
เคยซิมแล้วแต่ว่า
บ่มัก
กินเลยบัดบัดดี บัดหยวกเพิ่นบ่กินได้บ่เนี่ย
อืม
หยวกกล้วยแม่ที่ทางในแม่มาแกงใส่ไก่ใส่หยังเขาบ่กินได้บ่เนี่ย
แม่น
เจ้าของกินบ่เนี่ยหัวปีจังซี่ก็กินเด้พระเจ้าวัดบ่กินบ่เนี่ย
เฮาเฮากินเฮาเกงอยู่กล้วยใส่ไก่
เออเซฟ
ดูแล้วว่าแซ่บบัดกาบกล้วยบัดกินนี่นะ
อืมแกงอยู่กล้วยเฮากิน
กับกล้วยกับกล้วยอ่อนได้
แต่เอาอยู่กล้วย
ตำได้
กะกาบกล้วยตำแล้วก็ไปเอายอดดอกบักฮุ่งใบบักฮุ่งมากินเนี่ย
เออเซฟ
โอ้ยนี่นะกินไปทั่วเนาะหนูว่าจังซี่บ่เคยพ้อกับพ่อ
กินใส่ข้าว <laughs> ตำใส่มะขามเปียกหั่นแซ่บกินใส่ข้าว
ไฮโซนี่กินหมดทุกอย่าง
อืม
กินแนวแปลกๆโคตร
นั่นบักขามใส่
โอ้มันสิลงอาบน้ำหมานี่มันลงในกะละมังหมดตูมันเลย
ตะสังเนาะอ้วนคักเนาะ
ๆเวลาเรื่องในต้องใช้พิษปฏิวัติ
เออไอ้เบยเด้อ
มันสิใหญ่ขึ้นมันสิบ่ตัวบักใหญ่เลยบ่นี่
เนาะ
ซื้อกระบะปูนเลยให้มันลง
ง่าย
มันจะอาบน้ำเลยนี่เบิ่งหัน มันลงหมดมันหัน หัน ปูน คูดเลย
เมื่อวานแม่ค้าได้ยายนั่นถามขายอ่างให้
เออ
สี่ร้อย ของข่อยว่าของข่อยแฮงโอ่งทางบักใหญ่เพราะว่า
<laughs> อ่างพญานาคบ่
เป็นสั่น ก็ไปซื้อเอาอะ
โอ้หกเลย
อยู่โนนสโหนเขาเจ้าโละของหั่นเด้ว่าหั่นเด้
ทางพุ่นเลยวะนนคำพุ่นบ่
นี่แม่โนนสโหนอีหยังนั่นนะ
โพนสโนโพนสโน
ร้านร้านร้านซื้อร้านอีหยังล่ะ
กันล้านที่ว่าขายพวกไฮพวกโอ่งนี่เหรอวะ
ร้านยายนั่นเพิ่นลงไปพัทยาไปชนไปขายอยู่เกาะสมุย
อะไร
นายก
น่าทำอะไร
เยอะเวลาเขากอด
ฮะเทฟฟี่ทำอะไรเทฟฟี่ เทฟฟี่ลี่นอนติ
จะส่งมาให้
เทฟฟี่
อ๋อ
เทฟฟี่ลี่นอนติ
อันนี้มันมันลังเทื่อกับมึนมันต้องสิส่งได้มันถึงเทื่อกับ
เทฟฟี่ลี่นอนบ่ ว้าย
เพิ่นสิส่งมา
ว้าย
ทางหยัง
ต้องไปนี่ได้
ว้าย ทิฟฟี่ลี่นอนติ
เริ่มแบบจำที่เป็นห้าวันใหญ่ๆนี่กันคอย
ว้าย ลี่นอนเหรอลูก หนูลี่นอนเหรอคะ
ก็ยังว่ามันอ้วนน่ะมันนอนทับมดเด้น่ะมดแดง
ลี่นอนเหรอคะ
มันจะขายออกอยู่มัน
เออทับมดแดงนี่ ลี่นอนเหรอคะ
ว่าแต่มันบ่ใหญ่มักหมาน้อยมันใหญ่บ่เป็นหมาคือจั่งหมากระเป๋านี่
โอ้ย ทิฟฟี่ลี่นอนเหรอคะ ลี่นอนเหรอคะโอ้ยดูสายตา
บ่อยากให้มันใหญ่นะ
ใหญ่
ลี่นอนค่ะพี่น้อง
อะไรใหญ่กว่าเนาะ
เฮ้ย
หมาอันนี้มันสิเฒ่าตายซื่อๆหมาอัน
เฮ้ย เฮ้ย
นั่น
ทำหูดังฟุดฟิตฟุดฟิตเบยหูดัง
น้อย
เฮ้ย
ขึ้นแต่ว่าอะไร
เฮ้ยดูหูดัง
เรา
เฮ้ย
บ่ใหญ่บ่ใหญ่
เฮ้ย
ใหญ่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
คนมันก็มาคนมั ลายๆ
เฮ้ย
แต่งย่อง
เฮ้ย ลี่นอนนะอุ้ย โอ้ยมันเรียกขนาด เล่นขี้ตมขนาดพี่น้องเอ้ย โกลเด้นนี่
แต่มันบ่เข้ากันเลยนะบ่รำคาญนะ
เอ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรนี่
ข้าวที่กันเลย
เฮ้ย ลี่นอนเหรอฮะ
แล้ว
นี่
ความดัน
นี่ อะไรดูดิเอ้ย
ความอ้วน
เขาเด็กน้อยกินเขาก็บ่เป็นเขายังบ่ฮู้จัก
เอ้ย เอ้ย
ยอมรับอยู่เดะเด็กน้อยกินได้คักเนาะ
นี่หัว
พวกน้ำปั่น
เอ้ยเฮาหัน
ไหนหัวลูก
เฮาพากันจะกินเหล้ากินเบียร์นี่คือหนึ่งเลยในเฮาตั้งแต่เฮาบ่สำบาย
วิ่ วิ่ ไหนหัวลูก
ก็เศร้าเลยเหล้าเบียร์เฮาก็บ่ต้อง
ไหนหัวลูก
ดีบ่เจ้าไปแทงปอดไปนอนอยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นแต่ว่าไป
นี่ อะไรอะลูก ฮะ อะไรอะ อะไร
หยังตะกี้เฮ็ด
เฮ้ย
เป็นอันกัปตัน
อะไรทำไมนะ
ลงเรือไปต่างประเทศตายนอนอยู่สามเดือน
ห้ามลี่นะ ห้ามลี่ห้ามลี่เอ้ย
เศร้ากินจนว่าทุกมื้อนี้แล้วคนติดเหล้ากินเหล้าแทนน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทิฟฟี่ทิฟฟี่ เอาดูแค้วดู
คือเศร้าได้ซั่นเด้
ดูแค้วทิฟฟี่ดู
แล้วก็อ้วนขึ้นมีสีมีสันเป็นผู้เป็นคนเลย
ดูแค้วทิฟฟี่ดูเฮ้ย โอ้ยดูแค้ว
เป็นที่บอกว่าเจ้ากินแล้วเจ้าบ่อยกินหลายมันบ่ดีมันบ่ดีค่ะ
เอ้ยดูแค้วเอ้ย ดูแค้วทิฟฟี่ค่ะพี่น้องเฮ้ย
กินหลายแล้วบัดนี้เป็นโรคตับบัดนี้ตับ
เฮ้ย
นั่นแหละ
ตับอักเสบบัดนี้
เฮ้ย
เจ็บคือกระเพาะนี่ได้เจ็บท้อง
เจ็บเดี๋ยวไปผ่าหมอไปผ่าให้ แล้วก็ไปเจาะน้ำออก
แม่นเจ็บท้องเจ็บคือโรคตับนี่เลยได้เจ็บกระเพาะค่ะมันเจ็บคือกระเพาะโรคกระเพาะเลยเจ็บตับ เจ็บเจ็บคือท้องกระเพาะเฮาเลย
ข้อยเจ็บนี่ก็สิบ่เป็นจั่งซี้
เดี๋ยวเขาไปตรวจเบิ่งหัน ตับอักเสบ ตับไม่ทำงานตับอักเสบแต่ก็พักแล้วก็กินยา
อยู่ๆเนี่ยปวด
ทิฟฟี่ทิฟฟี่ ทิฟฟี่
แต่ปวดคือท้องกระเพาะนี่ถ้าเป็นตับค่ะ
ปวด
ทิฟฟี่ทิฟฟี่ทิฟฟี่
ปวดคือท้องกระเพาะ
ที่ว่าไขมันในตับเนียน
ปวดคือกัน
ข้อยก็บ่ได้ยังแทงเฮามัน
ไอ้
เจ็บนี่เจ็บลงมาหาท้องน้อยนี่แหละแต่ยามเป็นเมนส์ข้อยแฮ่งทรมาน
ไอ้
เจ้าต้องรักษาเจ้าบ่รักษาคือเราเว้าหันละตาย เพราะว่าหยัง ตับเจ้าเรืออยู่ห้าเปอร์เซ็นต์คือปู่เว้าหันละ
นี่กินแล้วทำงานมันบ่
ทำงานแค่ห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
เพราะว่าฟังสูตรเจ้าของเนี่ยเป็นอยู่ปกติที่ไปฝังเข็มไปเรียนขอบแก้ว
อุ้ย โอ้ย
หมอสิบ่มาตรวจอัน
เอา
ความดันอีกนะ เมื่อวานนี้
โอ้ย
เรามาตรวจแล้วให้นอนพัก ไข้ยังค่อยลุกไป
โกลเด้นโกลเด้นโกลเด้น
นั่งอยู่โรงพยาบาล
หยอกกันละ
เรามาเห็นกับหมอ
เว้ยหยอกกันละ
เอามากันไปก็เห็นเราอยู่โรงพยาบาลอยู่
จีน่ากับทิฟฟี่
ยามเลิกงานเราก็สิมาพี่
เว้ยเว้ย อืมอืม อืม
กลัวโรคเขากินยาเขากิน
เจ็บเจ็บบางทีแบบว่าแล้วก็ปวดหลัง
ให้เราตรวจเบิ่งเลย
ปวดหลังปวดคักปวด
เขากินยาขับไขมันหันออกมันดีแล้วก็ มันอันนี้มันสามารถ เอาสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้แล้วมันก็
ทิฟฟี่ขี้ดื้อเว้ยหยอกกันขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
เมียนอยู่ อีกอย่างแบบว่าเลือด
หยอกกันขนาดเลยมาด้วย
เลือดมันบ่อัน
อาทิฟฟี่
เวียนแบบช่วงนี้เป็นแบบวินวินหน้ามืด
อาทิ
จากบ่เป็นหยังเป็นหยังหน้า
เลือดเรามันไปเลี้ยงสมองไม่ถึง
แดง นั่นล่ะจ้า
ที่ว่าเราวินวินเวียนเวียนนะเลือดมันไปวิ่งไปไปเลี้ยงสมองไม่ได้ สมองมันไม่ได้เลือดเลยมันเลี้ยงไม่ได้มันก็วินวินเวียนเวียนวูบว่า
พึ่งพึ่งว่าเป็นได้
ถ้าเขามาทำงานบ่ได้มัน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 ขับไปที่อื่นไม่ได้
เมื่อยเศร้าหรือแต่เขาเป็นหอบเนี่ย
หรือเขาก็เป็นแล้วช่วงนี้ เออแม่
หายใจไม่ออก เขาเขาก็สิปวด
แม่
เป็น
แต่ก่อน
ท้อง
เขาว่าสิเป็นกระเพาะคืน
แต่ก่อนนะ แต่ก่อนนะ
กลางคืนนี่
จีน่านี่
ท้องบ่อยากท้องบ่อยากพัก
ฝึกวิชา
จักเป็นหยัง
ทิฟฟี่ค่ะตอนนี้น่ะทิฟฟี่นอนเต็งเอาเลยค่ะพี่น้องทิฟฟี่ตัวใหญ่เลยนะทิฟฟี่หนึ่งเดือนนะคะนี่
ช่วงว่าหันค่อยนอนบ่หลับเลย ก็ไปเอายาบอกเพิ่นว่า ยามคืนนอนบ่หลับ
ปีจับตะกองน้อง
ยามคืนก็บ่ได้นอน
ทิฟฟี่
บ่หลับแบบ
ทิฟฟี่อันเต็งเต็งเลย
โทรมา บัดทีนี้เพิ่นเลยจัดยาเพิ่มอีกเป็นสองเม็ดนะเม็ดที่ว่ากินเฉพาะยามคืน
หาตัวเห็นเนอะเนอะ ไอ้ ไอ้ไอ้
ให้นอนนะ
ให้นอนหลับแล้วก็ยาแก้เมาวิงเวียนเม็ดหนึ่งนั่นกินเม็ด
โอ้ย หยอกกันขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ยาวิงเวียน
กินกินกินให้เจ้าของนอนหลับ
ไทเกอร์เลยแค่ที่ฟรีเลยอันเลือชื่ออีกับเอาที่
ยาวิงเวียนละให้เฮานอนยาวิงเวียน ถ้าเจ้าอยากให้กลับเจ้าต้องกินยา
เออ
ไปกับโรอันเอิร์ธอาจารย์
คลายเครียด
กินหมดเนี่ย
ที่ฟรี
เออเมะ
ยาที่เขาให้
อาจารย์คืออีกอย่างละกะเรนอันบามา
มันไม่ชอบเนาะ
ยาคลายเครียดเป็นสีชมพูนี่
เออ เอามาปัน
กินนอน
เอาคือบ่คือกันเจ้าไปมาจังไส
อะเลาะที่ฟรี
เออ
เอามาแต่โรงพยาบาลที่
อีอีอีจีอันปนาละอีทิฟฟี่เนี่ยแม่น่ะ
ถ้าของราชผลกับบ่คือกันกับอันนี้
อืมที่ฟรีเยี่ยมบ่เยี่ยมเวทไทเกอร์สิกะ
เภสัชก็มี กุสุมานเฮาสีชมพู
วัดวัด
เออ
เลือกแล้วก็
ของข่อย
คลายเครียดแม่สีชมพู
สีแดง
มันเป็นวิตามินที่เขากินเนี่ย
ร่างเพิ่นใหญ่นะคะ
อีกับอีแห้งด้วยไปเธอกระเป๊ะ
เม็ดเม็ดแบบนี้แหละเป็นแผงแบบ
เดือนละสองเดือนในทิฟฟี่นะ
เป็นหยัง
สีชมพู
เออสิ
แต่มัน
เม็ดยา
เก้าเลยกันเถอะสองเดือนแหละ
สองเดือน มา
มัน
โอ้
สองเดือนนะคะนี่พันโกลเด้นค่ะ
แอซิด ยายายานะ
ตัวบักใหญ่
วิตามินบีรวม
กินน้ำเต้ากับอีกเม็ดหนึ่งของยาหมู
มาชมความน่ารักความซนของเพิ่นกับพี่น้อง
มันมีสองอันบ่ค่อยกินน้ำเต้าจะเสียกินหลังอาหาร
เบิ่งนะ
วิตามินบีรวมหลังอาหาร
นะนะ
กินแต่ยามมื้อแลงเม็ดขาวชมพูเดี๋ยวสีขาวสามเม็ดชมพูสอง
ดื้อขนาดเลย
สีฟ้าสองสีเหลืองหนึ่ง
พันปักกับพันโกลเด้นเอ้ย
สีฟ้านี่คลายเครียดหรือเปล่า
ให้นอนหลับ
เออยานอนหลับคลายเครียด
คลายวิตกกังวลนี่
เพราะว่าสีฟ้าก็มีสีฟ้าคลายเครียดก็มี
แล้วบัดนี้เคยตื่นตีสี่กับตีสี่ด้วยบาดเนี่ย